เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องแบตเตอรี่บวมนะครับผม อันนี้ก็จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเองเลยนะครับ ก็จะมาแชร์ความรู้หรือวิธีการที่จะไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ อาจจะเป็นวิธีการวิธีหนึ่งนะครับผม แบตเตอรี่เสื่อมมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย เบื้องต้นนะครับผมที่ผมเคยเจอมา หลักๆนะครับผม แบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เยอะแยะหลายยี่ห้อหลายขนาดหลาย โวลต์หลายแอมป์นะครับผมก็มีตั้งแต่สี่เซลล์สามเซลล์ หลายยี่ห้อนะครับมันก็มีแบตอีกเยอะอยู่แต่ผมเอาให้มาให้ดูแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงแบตเตอรี่บวม หรือมัน เริ่มจะไม่มีแรงนะครับผมมันเกิดจากอะไรนะครับ มันมีสาเหตุเยอะมากเลยนะครับผมแต่ผมจะยกมาแค่หนึ่งสาเหตุนะครับผม ก็คือ อ่า หนึ่งเหตุผลแหละที่ผมจะยกมาก็คือการเล่นแบตเล่นเครื่องบินจนแบตเตอรี่ มันหมดหมดในที่คือหมดจนเครื่องบินมันไม่สามารถ ล่อนในบนอากาศได้เลยนะครับก็คือมันตกเลยตกลงไปเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดนะครับปกติการเล่นเครื่องบิน บังคับนะครับผมเราต้อง อย่าพยายามให้แบตเตอรี่หมด จนเหลือ อ่าโดยการมาวัดอย่างนี้นะครับผม เวลาเราเล่นเสร็จเราก็จะมาวัดเนาะ นี่เนาะอย่างตัวนี้ มันก็อยู่ สี่จุดหนึ่ง นะครับแต่ละเซลล์ นี่เนาะ สาเหตุมันก็คือเวลาเราเล่นหมดมันอาจจะต่ำมากกว่า สามจุด ห้า ลงไปเลยนะครับผมอาจจะ สาม หรือ สอง มันก็จะทำให้แบตเตอรี่ เสื่อมสภาพเร็วนะครับผมมันซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดปกติแบต สามเซลล์นะครับผมแต่ละเซลล์มันก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์ถ้าเราเล่นต่ำกว่า สามจุดห้า มันก็จะเสี่ยงแล้วนะครับเสี่ยงต่อ การทำให้แบตเตอรี่เซลล์เซลล์นั้น เสื่อมสภาพ ถ้ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับผลตามมามันก็จะทำให้แบตบวม แบตบวมแล้วก็จะทำให้คุณภาพในการเล่นมันอาจจะ แรงไม่เท่าเดิมอันนี้ มันก็จะทำให้ เวลาเราเร่งสติ๊กคันเร่งมันก็อาจจะไม่มีแรงนะครับผมซึ่งเป็นวิธีการวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้แบตเตอรี่เริ่ม เสื่อมหรือมันก็จะเริ่มบวม บวมมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยเริ่มบวมเลย นี่ นี่เนาะ เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะบวมเลยนะครับ อันนี้ผม เล่นจนแบตหมดนะครับผมเล่นกับเครื่องบินตระกูลพวก เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซู สามสิบ ปีกบินพวกนี้นะครับเวลาเราเล่นไป บางที เวลาเราเล่นมันก็ มันมันมือนะครับผมเราก็ลืมไปว่าแบตเตอรี่ อ่ามันต้องเหมาะที่จะลงแล้วแต่ว่ามันมันมือนะมันก็เร่งไปเร่งไปในจุดจุดหนึ่งมันก็จะทำให้แบตจนหมดเลย มันก็เกิดจากความสะเพร่าของเราด้วยแหละ เวลาเราเล่นเครื่องบินมันก็มันนะครับ ถ้าเครื่องบินไม่ได้มันมือมันก็สนุกนะครับ ยิ่งเช่นตระกูลพวก เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เสียงมันเร้าใจ นี่นะครับ มันก็เป็นวิธีที่ผิดนะครับ ท่านใดที่เล่นก็พยายามอย่าทำให้มันแบตหมด เล่นสัก สองสาม นาทีก็เอาลงมาเช็คแบตดูนะครับผมนี่ อาจจะเป็นตัวเช็คแบตตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ พยายามถนอมแบตด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะมีการบินตกด้วยเนาะ มันก็จะย่น หัวแบตก็จะย่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิธี ทำให้แบตเสื่อมวิธีหนึ่ง ก็วิธีการเล่นจนแบต มันต่ำกว่า สามจุดเจ็ด ลงมานะครับ พยายามอย่าเล่นให้ต่ำกว่านี้นะครับผม พยายามถนอมแบตด้วย อันนี้แบตพวกนี้มันก็ เริ่มจะบวมจะเสื่อมหมดแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่ เล่นพวกเทรนเนอร์ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องบินเทรนเนอร์มันก็มี เค วี ของมอเตอร์ที่ต่ำ แต่ถ้าไปเล่นพวก เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด พวก ซู สามสิบ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแบตมันก็จะเริ่มคุณภาพเสียลงแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เทคนิค วิธีการที่จะทำให้ถนอมแบตเตอรี่ให้ยาวนาน แล้วก็จะเล่นได้นานขึ้นนะครับ โอเคครับ